กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันนางธิวัลรัตน์ อังกินันทน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานคะจากการที่ดิฉันได้ลงพบปะพี่น้องชาวนาในพื้นที่เขต1จึงได้ทราบถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรผู้เพาะปลูกนาข้าวปีประจำปีที่เกิดขึ้น เดือนมิถุนายน 2566 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 จังหวัดเพชรบุรีมีเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวจำนวน 16,000 ครัวเรือนรวมถึงพื้นที่เพาะปลูกข้าว 250,000 ไร่พี่น้องเกษตรกรผู้ที่อาศัยอยู่พื้นที่กลางน้ำถึงปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นเขตอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมต่างได้รับผลกระทบเนื่องจากชลประทานมีการปรับปริมาณการส่งน้ำเข้าคลองสายหนึ่งในช่วงเดือนธันวาคมส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรประสบกับปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำงานในช่วงเดือนดังกล่าวซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานชลประทานได้แจ้งเตือนพี่น้องเกษตรกรแล้วถึงสถานการณ์น้ำที่กักเก็บอยู่ในพื้นที่แก่งกระจานว่ามีแนวโน้มที่จะลดลงจึงทำให้ส่งผลให้แค่อุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศเท่านั้นและตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินได้หารือกับกลุ่มประเทศอาเซียนในการประชุมว่าทางอินโดนีเซียและเวียดนามได้แสดงความประสงค์ที่จะรับซื้อข้าวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นซึ่งถ้าหากชาวนาได้ทำนาเพิ่มขึ้นในช่วงธันวาถึงกุมภาพันธ์ก็จะส่งผลให้พี่น้องชาวนาเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยดังนั้นดิฉันจึงขอนำเรียนต่อท่านประธานสภาไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอให้ช่วยเร่งดำเนินการดังนี้ 1. ขอพิจารณากำหนดแนวทางการส่งน้ำให้ครอบคลุมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรสามารถปลูกข้าวได้อย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพและจะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น 2. ขอเพิ่มพื้นที่ในการกักเก็บน้ำเพื่อให้เกษตรกรมีน้ำได้ใช้เพาะปลูกตลอดทั้งปี 3. ปรับปรุงคลองชลประทานในช่วงอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ใช้ในการเกษตรกรปลูกข้าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำและการทำการเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นโดยการขยายคลองให้รองรับปริมาณน้ำและทำหน้าที่เป็นแก้มลิงในตัวโครงการดังกล่าวนี้ได้มีการจัดงบประมาณไปแล้วเมื่อปี 2564 จึงขอนำเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยติดตามโครงการและรีบแก้ไขปัญหาน้ำให้พี่น้องชาวเกษตรกรของเราด้วยนะคะและอีกประเด็นหนึ่งที่ดิฉันขอติดตามความคืบหน้าคือเรื่องเกี่ยวกับโครงการสร้างสะพานทางข้ามรถไฟฟ้ารางคู่บริเวณพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีจำนวน2จุดที่ดิฉันได้นำปัญหาเข้าหารือไปแล้วนั้นขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามและเร่งรัดโครงการนี้ด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ